บ๊ายบายออกหลวง พี่เล็กนะครับ
เล็กลพบุรี
เล็กลพบุรี
ครับผม
ผมขออนุญาตเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ
ชื่อต๊อบครับต๊อบกรุงเทพ
พี่ต๊อก สีดำน่ารักมาก เราต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะครับ น้ำในโลกนี้เหลือน้อยละ เดี๋ยวผมว่าเสียงอีกาวะ เสียงอีกานี่ก็น่ากลัวอยู่นะ พอดียามเช้านะครับ ก็ ตอนนี้เพิ่งตื่นแล้วก็ ตื่นเกือบไม่ทันได้ลาพี่ๆเขานะครับ
ครับ
จะเริ่มเดินทางกันใช่ไหมครับ ตอนนี้
ก็เดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวข้าวต้มกาแฟ
อ๋อ
ที่เขาทำอ่ะ
กินข้าวก่อน
นั่นแหละ แล้วก็
โอเค
สักพักนึงก็เนี่ย
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถามชื่อพี่อีกครั้งนะครับ
พี่เล็ก
พี่เล็กนะครับ
เล็กลพบุรี
เล็กลพบุรี
ครับผม
ผมขออนุญาตเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับ
โอเค
นะครับ พี่ได้ครับผม
ครับสวัสดีครับ ชื่อต๊อบครับต๊อบกรุงเทพ
พี่ต๊อก นี่ต๊อกกรุงเทพ
ครับ
โอเค ก็ขออนุญาตบันทึกไว้เป็นความทรงจำในวิดีโอครับผม
ความทรงจำ ดีๆ อ่าที่เราได้มาเจอกัน
ครับ
อ่า
ก็ถ้า ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีก หรือว่าผมเที่ยวครบละ ก็อาจจะมีโอกาสที่ผมจะได้ปั่นกับพี่ๆ
อ่ะ
ในอนาคต
โอเค
โอเค ยังไงก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ ครับ เช่นเดียวกันขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเดี๋ยว
ก็ ก็เป็นมิตรภาพระหว่างเดินทางนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปแรกของผมนะ เมื่อก่อนผมจะ ไม่กล้าคุยใครเลย ผมจะขี้อาย ตอนนี้พอผมได้เจอกับผู้คนเยอะๆ เห็นว่าทุกคนก็มาทักทายก่อน ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นคนที่เริ่มทักทายคนอื่นบ้าง ก็ ถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ดีใจที่ได้เจอ พี่เล็กลพบุรี แล้วก็พี่พี่ต๊อกกรุงเทพนะครับ แล้วก็มีคุณลุงเมื่อวานอีกซึ่งปั่นออกไปก่อนละ ก็ แล้วพี่ๆได้ผ่านมาเจอวิดีโอผมก็ ผมดีใจที่ได้เจอนะครับผม ไปเดี๋ยวผมจะไปสวนสนบ่อแก้วนะ อันนี้เต็นท์เรา เพิ่งเก็บเมื่อกี้นะ เก็บเกือบไม่ทัน เพราะว่าตื่นมาปุ๊บพี่ๆเขาจะปั่นกันแล้ว ผมก็เลยรีบเก็บเต็นท์นะ แล้วก็ไปคุยทักทาย อ๋อมีคุณลุงอีกคนนึง ไปได้เวลาเดินทางต่อละ <sighs> อากาศกี่องศาวะเนี่ย ก่อนไปเนี่ยผมยังมีข้อค้างคาใจอยู่นะ สะพานที่เราเห็นตรงนั้นอะ เมื่อวานเมื่อวานนะที่เราล่องลงไปข้างล่างแล้วก็ เราจะ มองขึ้นไปข้างบนอะ ผมยังไม่รู้ว่ามันขึ้นไปทางไหนนะแล้วก็เมื่อวานผมมัวแต่นั่งดูพระอาทิตย์ตกนะก็เลย ไม่ได้เดินลงมาข้างล่างรอบๆว่ามันขึ้นทางไหนยังไง แล้วตอนนี้ผมจะ ไม่หาละ <laughs> แล้วก็คงไม่ไปละเพราะว่าจะไปสวนสนแล้วนะ สวัสดีครับ ทานข้าวยังครับ เช้าอยู่เนาะ ครับผม นี่เป็นพี่ที่ดูแลเราเมื่อวานนะ บ๊ายบายออกหลวง โอเคถึงแล้ว ก็ ไม่ค่อยมีคนเลยนะไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าเรามารอบก่อนตอนที่เราไปม่อนจองก็คือคนเยอะมากแล้วก็ จะมีกาแฟขายอยู่ตรงนี้ด้วย แต่วันนี้ไม่มีนะ ผมตั้งใจจะมานั่งดื่มกาแฟที่นี่นะแต่ว่าวันนี้เขาไม่มาขายก็จะเดินถ่ายตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปหากินข้างหน้านะ ดื่มกาแฟข้างหน้า โอเค โอ้ มีลูกหมาเลยทุกคน มาน้อย โอ้ โอ้น่ารัก เฮ้ยไม่ได้ตัวหนึ่ง โอ้เสียดายยังไม่ได้ซื้ออาหารหมามา เนี่ยมา อยากเล่นด้วยแต่ก็กลัว เฮ้ย เห่าด้วยมานี่มาเห่าไหม อุ้ยหมาดำ ว้าว มานี่มา ว้าว เอาวิ่งหนีไหม เสียดายไม่ได้ซื้อขนมแล้วก็อาหารหมามา โอ้ยสิตัวขาวโคตรห้าว อันนี้มา มามามา ลูบหัวหน่อยแล้ว เฮ้ยมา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  ไอตัวนั้นโคตรห้าวอะ ไอตัวเนี้ยห้าวสุดละ ไอตัวนั้นเห่าเลยอะ อุ้ยสีดำน่ารักมาก สีดำไหมมา ดำมา มา มานี่ มา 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 เร็ว มา จับหัวหน่อย จับหัวหน่อยแล้ว แค่ลุกขึ้นยืนก็วิ่งหนีละ โอ้ ถ้ามีขนมเราน่าจะได้จับหัวมันนะ น่าจะได้ลูบหัวมัน โอเค เดี๋ยวต่อไปจะไม่ลืมละ ก็ป้ายข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะ ป่าในเมือง สถานีวิจัย อันนี้เป็นในเมืองนะทุกคน ขับรถมาโคตรไกลเลยนะ ผมไม่คิดว่ามันเป็นเมืองนะ แต่เขาบอกว่าเป็นป่าในเมือง ยินดีต้อนรับ ก็ สวยมากจริงๆนะ เหมาะกับการมาถ่ายรูป ว่าจะมาปิกนิก รอบที่แล้วผมมากับ เพื่อนเพื่อนพี่สาวแล้วก็ มี แล้วก็มีเด็กๆมาด้วยนะ รอบนี้นอกจากจะไม่มีใครมาด้วยแล้วเนี่ย ทั้ง ข้างในเนี่ย ทั้งสถานที่เนี่ยมีผมคนเดียว <laughs> เดี๋ยวแพนกล้องให้ดู ไม่มีแม้แต่คนเดียว <laughs> ตรงนี้มีหมอกจางๆด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะเห็นนะในกล้อง จริงๆผมมาที่นี่สักสองสามครั้งได้แล้วนะ แต่ว่าว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยผมจะจอดรถแค่อยู่ข้างหน้า แล้วก็ไม่ได้เดินเข้ามา วันนี้ผมจะเดินเข้ามาให้สุด ผมอยากรู้ว่าข้างในอ่ะมีอะไรบ้าง เหมือนน้ำจะล้นนะ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าผมสามารถปิดได้ไหม เราต้องช่วยกันประหยัดน้ำนะครับ น้ำในโลกนี้เหลือน้อยละ ปิดไงวะ อ๋อนี่ไง โอเคก็เหมือนจะเบาลงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปบอกเจ้าหน้าที่อีกทีนะ เอานะ หรือว่ามันคืออันนี้ อันเมื่อกี้คืออะไรวะ นี่เหรอ โอเคเดี๋ยวผมจะไปบอกเจ้าหน้าที่เขาอีกทีนะครับ อ่ะหยุดละหยุดละ โอ้ โหเหมือนจะ ล้นไปเยอะเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปบอกพี่เจ้าหน้าที่เขาอีกทีหนึ่งนะ เผื่อว่า เขาตั้งใจเปิดทิ้งไว้ แล้วเรามาปิดของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะเปิดทิ้งไว้นะ เพราะว่ามันเปลืองน้ำนะ โอเคก็หยุดละ ตอนนี้หยุดละ อืม ตรงนี้น่าจะเป็นแบบ ลานรวมพลนะ แล้วก็นี้เป็นสำนักงาน โอเค อ่า นี่ไง ที่บอกว่า ต้นไม้ หรือว่าป่าไม้ในเมือง ก็คือเมืองชนบทนะ โอเค เอ๊ะ โอเค แค่ด้านในก็จะมีแค่ห้องน้ำแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนจะ เป็น เหมือนจะเป็นสถานที่ส่วนตัวนะ ผมก็เลยจะไม่เข้าไปละ สำนักงาน อืม อ๋อ ต้นไม้พวกนี้คือมีแหล่งกำเนิดจากศรีสะเกษ ตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง เห็นพระจันทร์อยู่เลยทุกคน อาเจียมบอกว่าเสียงอีกาวะ เสียงอีกานี่ก็น่ากลัวอยู่นะ เหมือนในหนังอะ ใช่ไหม ใช่ไหม มันคืออีกาใช่ไหม โอเค ก็ข้างในก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรา รีบกลับรถกันแล้วก็เดินทางต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับจะให้ดู น้ำที่เราปิดไว้เมื่อกี้หยุดแล้วนะ นี่ รู้สึก วันนี้เพิ่งตื่นมารู้สึกได้ทำความดีแล้วอย่างหนึ่ง โห ชื่นใจ <laughs> ไปเรากลับรถกัน โอเค ก็ เกือบถึงรถแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปลาน้องๆก่อน อันนี้มา ลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยแล้ว <laughs> เสียดายไม่มีอาหารนะ ก็น่าจะซื้อไว้ เดี๋ยวนะ มันเป็นพี่น้องกันจริงมั้ยเนี่ย ทำไมสี่ห้าตัวห้าตัวห้าสี สีดำตัวสีดำเนี่ยน่ารักมากทุกคน ผมเคยมีหมาสีดำนะ เป็นเยอรมันเชพเพิร์ด แต่ตัวอื่นก็น่ารักนะ แค่ว่าสีดำจะน่ารักกว่าเพื่อน เพราะมีหน้าอกสีขาวด้วยอะ กลับบ้านด้วยกันไหมเนาะ โอเคน้องตัวก็จะไม่พยายามไปเล่นกับน้องแล้วนะ ก็ เดี๋ยวผมจะเดินทางต่อละ เออทำเป็นทำ ทำเป็นเดินตามนะ โอเคก็ลาน้องเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติสารวิน ซึ่งอยู่ใน แม่ฮ่องสอน ก็เดี๋ยวก็ หลังจากนี้มีแผนจะเที่ยวแม่ฮ่องสอนสัปดาห์นึงนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ว่าผมจะไปเที่ยวที่ไหนยังไง ไปทำบุญที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย ก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปเดินทาง